และสำหรับใครที่สนใจจะ support ช่องผมผมก็สามารถที่จะ สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มข้างๆปุ่มติดตามในช่องผมก็จะได้ในส่วนของสติ๊กเกอร์ครับผมนะครับที่ emote ที่ผมวาดเองแล้วก็จะมีในส่วนของตัวป้ายชื่อครับผมนะฮะอ่ะก็เริ่มต้นที่สิบห้าบาทต่อเดือนยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่มาสมัครด้วยครับผมนะครับ
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมทำคลิปอะไรผมจะมาทำคลิปสอนครับผมนะครับอ่ะจริงๆมันสอนติดตั้งครับผมนะครับเปิดตัว Minecraft Editor ครับผมซึ่งเนี้ยผมเอ่อมีเวลาผมจะกันหนึ่งอันเนี่ยครับผมนะฮะแต่ทีเนี้ยผมจะมาสอนเว้ยว่า ทำยังไงถึงจะเปิด Minecraft Editor ขึ้นมาได้สำหรับคนที่ยังเออไม่เคยนะผมนะฮะโอเค อันนั้นคุณต้องมีอะไรก็คือ Minecraft ของผมก็คือ Minecraft เพิ่งซื้อ Minecraft แล้วก็มี Minecraft Launcher ติดตั้งไว้ครับผมนะฮะซื้อผ่านเว็บตอนไม่ยากครับผมนะฮะ ต่อมาเข้าไปเนี่ยครับผมเปิดไปที่ Launcher ครับผมนะครับ โอเครอมัน loading ก่อน แล้วก็ให้เราผมไปที่ Minecraft Windows ครับผมนะฮะ อันนี้ผมเลือกไว้แล้ว มันจะเป็น Minecraft Windows อยู่แล้วผมนะครับ ทีนี้ครับผม ถ้าเกิดคุณมี Minecraft เนี่ย ให้คุณปิด Windows เนี่ยคุณทำการเปลี่ยนตรง Latest Release เป็น Latest Preview ครับผมนะฮะ แล้วทำการติดตั้งนะครับผม แต่ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ มันเลยขึ้น Play ให้ครับผมนะฮะแล้วถามว่าติดตั้งแล้วมันเล่น Minecraft Editor เลยไหมครับตอบว่าคือยังครับผมนะฮะ ถ้าเกิดคุณ Play ไปเนี่ย มันก็จะเป็น Minecraft เอ่อ Preview ธรรมดาทั่วไปเลยไหมครับ Beta ธรรมดาปกติครับผมนะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณต่อมาเราจะได้คุณติดตั้งเสร็จแล้วผมนะให้คุณทำการอ่ะ สร้าง shortcut ขึ้นมาครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ new shortcut ครับผมนะครับ แล้วก็ทำการวาง นี่ครับผมข้อความนี้ผม Minecraft เนี่ยครับผม colon ตกใจเอ้ยเครื่องหมายคำถาม editor เท่ากับ true ครับผมนะแล้วกด next นะฮะ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าเออ Minecraft editor ครับผมนะครับปึ๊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 บ editor อ่ะผมตั้งไว้สองเพราะว่าผมมี Minecraft editor คนเดียวหนึ่งอันครับผมนะฮะ แล้วถามว่าตอนนี้คือเสร็จหรือยังครับผมคำตอบก็คือยังไม่เสร็จถ้าเกิดคุณเปิด Minecraft Editor ตัวนี้ไปเนี่ยครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เจ้าตัวไอ้เจ้าตัวเขาตัวนี้มันจะยังไม่ได้เปิด Minecraft เอ่อมันจะไม่ไปถ้าเกิดคุณเปิดครั้งแรกนะ โอเคอันนี้เปิดมาอันนี้ขึ้นไปขึ้นเฉลยของ Minecraft หนึ่งจุด ที่เอ็ด Preview ใช่ไหมนะฮะแต่คุณปิดไปเนี่ยปรากฏว่ามันยังขึ้นเป็น Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบจุดสิบสอง อยู่เว้ยมันกลับมาเปิด Minecraft ตัวเต็มถ้าเกิดบางคนเปิดครั้งแรกจะไม่ขึ้นแบบนี้ครับผมนะครับถามว่ามีวิธีแก้ไหมคำตอบคือมีซึ่งอันนี้ผมจะมาสอนแก้ด้วยครับผมนะครับโดยวิธีแก้ของมันเนี่ยก็ไม่ยากครับผมนะให้เราทำการกด ปุ่ม Windows และกด I พร้อมกันแล้วผมจะเป็นการเปิดหน้าเหมือน Setting ขึ้นมาครับผม จากนั้นให้เราไปที่ในส่วนของตัวแอปก็ผมนะครับอ่าแล้วก็ไปที่ Default App ครับ จากนั้นผมให้เราพิมพ์หา Minecraft ครับผม ปึ๊บ ปุ๊บนี่ครับผมก็เจอ Minecraft ตรงนี้ครับผมแล้วจากนั้นให้ทำการกด ตรงนี้ครับผมนะครับเพื่อทำการเออเปลี่ยน default app จาก Minecraft ปกติให้เป็น Minecraft Preview แล้วกด set default ครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นเป็นเปิด Minecraft อัตโนมัติครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเราทำการอ่าผมขอกด refresh ก่อนนะครับผมนะครับปุ๊บ ทำการกดเปิด Minecraft Editor ตัวที่ผมสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับผมปุ๊บทีนี้ โอเคเข้ามาแล้วทีนี้เราก็มาเปิดที่ตัว Minecraft Editor แล้วเข้ามามันไม่ได้เข้าผ่านหน้าเมนูปกติแล้วไงนะฮะและข้างล่างเขียนว่า หนึ่งจุดยี่สิบจุดสามจุดเอ็ด ด้วยครับผมนะฮะนี่ครับผม อันนี้ก็คือการติดตั้ง Minecraft Editor คือเสร็จสิ้นแล้วผมนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปผมสวัสดีครับบ๊ายบาย